ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อเตรียมกาย วาจา ใจให้ใสสะอาด หยุดนิ่ง พร้อมที่จะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในโอกาสต่อไป ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า เพื่อบูรณะศาลาอบรมพระธรรมทายาทของธุดงคสถานล้านนา โดยท่านประธานทอดผ้าป่าในครั้งนี้คือ ครอบครัวศรีสว่าง โดยมีนายแพทย์ภาณุเมศ และคุณกล้าตะวันศรีสว่าง ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย โดยคุณกรรณิกาใหญ่ประสาน นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยคุณอำนาจและคุณวันเพ็ญ จักขุจันทร์ นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยคุณธนินทร์ วณิชยสิทธิ์ และคุณณัฐิวรวินี กัญจนวสิริ นำกล่าวคำถวายค่ะ พร้อมกันนี้คณะประธานและเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายพานรัตนบุปผาและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เพื่อร่วมบูรณะศาลาอบรม ซึ่งเป็นสถานที่อบรมพระธรรมทายาทตลอดทั้งปี ทั้งรุ่นบูชาธรรมระยะสั้น และรุ่นบวชเข้าพรรษา โดยจะสร้างให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่สัปปายะ เหมาะแก่การฝึกตัวของพระภิกษุสงฆ์ จากนั้นพิธีถวายกองทุนช่วยเหลือคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ชาวพุทธ อำเภอสันทราย ได้ร่วมทำบุญใหญ่ตักบาตรพระ ห้าร้อย รูปที่ผ่านมา ถวายเป็นกำลังใจแด่พุทธบุตร สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยพระภาวนาธรรมวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ เป็นผู้รับมอบจากคณะประธานพิธีตักบาตร และจะนำไปถวายในโอกาสต่อไป ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ และสาธุชนทุกท่านที่ได้ตั้งใจมาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ